จะเป็นยังไงถ้าประเทศของเราจัดการมลพิษแบบประเทศเหล่านี้ครับ มลพิษทางอากาศเกิดขึ้นเหมือนกันทั่วโลกนะครับ แต่ที่ต่างกันคือวิธีในการรับมือของแต่ละประเทศ ปารีสฝรั่งเศสเคยเจอปัญหามลพิษจากควันท่อไอเสียรถ อากาศแย่ เสียงก็ดัง จนทำให้เมืองดูไม่ค่อยน่าอยู่ บาร์เซโลนาสเปนครับ เมืองนี้มีคนอาศัยเยอะ พื้นที่สีเขียวก็ไม่ค่อยมี แถมถนนก็เต็มไปด้วยรถยนต์ทำเมืองเจอปัญหามลพิษ เอ๊ะแล้วแต่ละประเทศเขาจัดการปัญหากันยังไงนะ ไปกันที่ปารีสครับ ในเมื่อเมืองเจอปัญหารถเยอะ ก็จัดการรถเข้าเมืองซะสิ ปารีสเขาเลยออกนโยบาย Car-Free Sunday ครับ ที่จะเป็นการปิดถนนหลายเส้นใจกลางเมืองครับ เดือนละหนึ่งครั้งเพื่อไม่ให้รถยนต์เข้ามาในเมือง ผลที่ได้คือ พอมันไม่มีรถ ถนนทั้งเส้นก็กลายเป็นพื้นที่ให้คนเดิน ปั่นจักรยาน เล่นสเก็ตบอร์ดแบบชิลๆ บางโซนมีกิจกรรมแล้วก็ตลาดเล็กๆให้ enjoy ด้วยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือมลพิษในเมืองลดลงทันทีครับ อากาศก็สะอาดขึ้นแบบรู้สึกได้ เสียงรบกวนก็น้อยลงจนได้ยินเสียงนกร้องในเมือง แม้นโยบายนี้จะทำแค่เดือนละครั้งครับ แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นนี้ใหญ่กว่าที่คิด ไปกันต่อที่บาร์เซโลนาสเปนครับ ประเทศนี้ครับเขาเอานโยบาย Superblock เข้ามาใช้งานครับ Superblock ครับคือการจัดเขตใหม่ เปลี่ยนกฎการใช้ถนน เอาบล็อกตึกประมาณ เก้า บล็อกเนี่ยมารวมกัน และจำกัดรถยนต์ให้วิ่งได้เฉพาะรอบนอกเท่านั้น ด้านในก็จะเป็นเขตชะลอความเร็วหรือไม่มีรถผ่านเลย พอมี Superblock เข้ามา ถนนก็กลายเป็นพื้นที่สาธารณะให้กับผู้คน ผู้คนก็พากันออกมาเดิน ปั่นจักรยาน ร้านค้าชุมชนก็กลับมาคึกคัก และก็แน่นอนครับ มลพิษของเมืองก็ลดลง ทั้งหมดนี้เริ่มจากแค่การจัดการพื้นที่ใหม่ ไม่ต้องทุบหรือสร้างอะไรเพิ่มแม้แต่นิดเดียว เมืองของเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดเราเอานโยบายเหล่านี้เข้ามาใช้งานนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไง คอมเมนต์กันมาได้นะครับ